ออกรถมาใหม่ป้ายแดง ออกมาขับอยู่ดีๆนะเสียกเสลินไปใส่ไฟครับ ไปแต่งใส่ไปใส่ไฟแต่งนะพอไปใส่ไฟแต่งเสร็จครับ นะแล้วระบบไฟมันมีการล้วน พอล้วนแล้วก็ ขับอยู่แล้วก็สะดุดครับ นะการใช้งานขับไปขับมามันสะดุดครับ เริ่มสะดุดปัดสุดท้ายกลับไปหาช่าง ช่างเขาก็ไม่รับผิดชอบครับ เพราะว่าไม่ได้เกิดปัญหาที่เขาปัดความรับผิดชอบเลย
อ้าว
นะอ้าวก็ไม่มีรับประกันไง
อืม
นะแล้วที่สำคัญ ประกันก็บ่รับผิดชอบครับ เขาบ่รับผิดชอบเลย
ฮ่วย
สุดท้ายรถคันนี้เขาเลยปล่อยถิ่มเลย เลขไมล์แล่นแค่3,000โลนะมาเบิ้งครับ
ฮ่วย
นี่แหละคือปัญหาที่คนซื้อรถแล้ว เอาไปแต่งรถแล้วว่าบ่ฮู้ว่าจะต้องแต่งหม่องใดแล้ว มันเฮ็ดให้ระบบล้วนหม่องใดระบบพังหม่องใดนะเดี๋ยวไอ้เสียมจะพามาสอนพามาเบิ้งครับ รถนี้เป็นฟอร์ดรถปี 2022 ครับ แลนแค่ 3,000 โล ออกมาใหม่ๆก็แลนปกติครับ1,000 โล 2,000 โลก็แลนปกติ นะพอไปใส่ไฟมาเห็นว่าไฟแต่ง
อืม
ใส่มาหลายบาทครับ
ครับ
นะบัตรสุดท้าย ล้วน
อืม
ขับไปขับมาล้วนครับสะดุด นะขับไปขับมามันสะดุดครับพี่น้อง นะ พอล้วนพอเริ่มล้วนเริ่มสะดุดแล้วนะ ระบบไฟวิ่งไปวิ่งมามันสะดุดนะมาเบิ้งข้างในครับ
โอเคกดโอเค
นี่ให้เบิ้งอ่ะ เลขไมล์ 37,000 โล
3,000
3,000แล่นแค่ 3,000 โล วิ่งไปวิ่งมาสะดุด ก็เลยเอารถไปให้ช่างดูช่างเขาไม่ได้ผิดชอบ แล้วถามหาใครรับผิดชอบทีนี้
อ้าว
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะครับพี่
ไม่มีแล้วเราก็ต้องเสียตังค์ทำเองเหรอ
เออ
ค่าไฟก็จ่ายไปแล้วทีนี้ไม่มีตังค์
อืม อืม
ก็เลยต้องปล่อยรถทิ้งครับ
อืม
ไฟแนนซ์โทรมา ก็ไม่เข้าใจเลย
ครับ
นะก็อธิบายให้ไฟแนนซ์ฟัง
อืม
นะเขาก็รับฟังได้แต่เขาก็มาเอารถไปเลย
อ้าว ทำไมเป็นงั้นน่ะพี่ เขาไม่ช่วยเลยเหรอ
ฮะ
เขาไม่ช่วยเลยเหรอ
ใช่เขาไม่ช่วยเลย
ทำไมอะพี่
สะดุ
ทำไมอะ
ดที่ค่างวดไม่ได้จ่าย <laughs> ไม่ได้จ่ายค่างวดนี่เอาเงินไปแต่งไฟ
เออ เออ
ร้านไฟก็ไม่ได้ไปชอบเลย
เออ เอาไว้
ก็ผมเอาเงินไปแต่งไฟหมดแล้วพี่
เออ
นะพี่จะเอาอะไรกับผมไฟแนนซ์โทรมาหาก็เอาเบอร์ช่างไฟให้อีก
เออ
ไฟแนนซ์มาเกี่ยวอะไรผมแต่งแค่ไฟรถ <laughs> ก็วิ่งอยู่ดีๆตอนแรกก็มันไม่สะดุดไงการเงินไม่สะดุด
อา ไม่สะดุด
พอเอารถไปแต่งไฟหมดการเงินมันสะดุด
สะดุดเลย
ไม่ได้จ่ายค่างวด3 เดือนเขาเลยยึดเลย
เออ
โอ้โห
โอ้ แค่แต่งไฟ กูต้องปล่อยรถหยุดเลยพี่น้อง เอา ร้านไฟอาจมีเครื่อง
หยอกด้วยหยอกหยอก แลน3,000โลนะครับ
เสร็จแล้ว
นะสวยๆเนาะ3,000โล
ครับ
นะพอได้หัวครับพี่น้องนะพี่น้องได้หัว
อืม
<laughs> เจ้าพอได้หัวนะครับล้อไม้ยางไม้อันนี้จัด ยางยีราฟ255 558ฟอร์ดโฉมใหม่ล่าสุดวิ่งแค่3,000โล นะ มีปัญหา
อืม
ไปต่อไฟ
อืม
<laughs> แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็สะดุดที่ข้างงวด
อืม
<laughs>
ผิดที่ไฟ
ผิดที่ไฟเพราะว่าเงินไปจ่ายค่า
เออ ไฟ
ไฟแต่งหมด
เออ
ไม่ได้สำรองค่างวดเอาไว้
อืม
ไอ้เจอเขาเบ้าไป พอได้หัวเบิ้งรถเบิ้งได้นะเห็นก็คือเห็นพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อยๆบางคนเฮ็ดงานก่อสร้างบางคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหักกะมาบางคนก็
ครับ
ดำไห้ดำหน้าบางคนก็ตัดอ้อยเฮ็ดงานก่อสร้างเปิดคลิปไอ้เสมพอได้หัวนะเป็นบ่ ก็แชร์อีกด้วยนะพ่อถึงแกแชร์อีกแชร์อีกเดี๋ยวก็แชร์อีก นี่ไม่ได้บอกไอ้แค่เลยนะเดี๋ยวก็แชร์กันเสด็จอีกครับพี่น้อง
เออ
บอกว่าอย่าแชร์อย่าแชร์กันยังจะแชร์กันอยู่อย่างเลย
อืม จักเป็นหยังบอกว่าเสื้อ
เอาเขาเรื่องรถหรือยัง
เออเอาขอจักหน่อยเนี่ย
เอาดิเอาเรื่องจริงนะ
เออ
ไม่3,000โลแท้
อ่า
ผ่อน 4,500 จ้ะ ไปชม ไอเรื่องที่ปล่อยยึดนะก็จะมีเรื่องปัญหาเดียวกันแหละคือการเงินครับพี่น้อง
ครับ อ่า
การเงิน นะบ่ว่าผู้ใดดอกนะไอ้ผู้ใดแบบเยาะเย้ยหรือว่าดูถูกถางแต่อยากให้พี่น้องเป็นข้อคิดมองกลับไปว่าเฮ้ยซื้อรถคันนึงนี่ คุณต้องเบิ่งดีๆเด้อ บ่ได้ออกมาฟรีดาวนะแล้วก็ยัง ต้องสำรองไว้พร้อมเด้อบ่แม่นว่า เอาไปแต่งไฟแต่งนั่นแต่งนี่แต่งได้อยู่แหละแต่เขาก็ต้องเบิ่งค่างวดของเจ้าของว่าเขาสำรองค่างวดไว้นำบ่แม่นเอาเงินไปแต่งซะเบิดเลย
อืม
บัดสุดท้ายก็ บ่ได้เอาเงินมาจ่ายค่างวดเขาต้องวางแผนในการใช้ชีวิตดีๆครับ บ่แม่นว่ามีตังค์เท่าไหร่ก็เงินออกมาปุ๊บเงินเดือนมาแล้วโอ้ยเอาไปแต่งก่อนนะ
อืม
ค่างวดเอาไว้ทีหลัง
อืม
เห็นบ่พอเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลัง ดินพอกหางหมูมันก็พอกขึ้นพอกขึ้น2 เดือน3 เดือนเดือนที่4เขายกเลิกสัญญาเลย
อืม
เห็นบ่เจ้าก็จะเป็นคนเสียเครดิตครับ อันเขาต้องวางแผนดีว่าอันใดค้างได้อันใดค้างบ่ได้ ไอ้ของแต่งนั่น อันนั้นเอาค้างไว้ก่อน
อืม
แต่ค่างวดไหนจ่ายเขาให้มันตรงพอจ่ายค่างวดให้มันตรงแล้วเขามีเงินแต่งเขาค่อยไปแต่งแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้เสียฝากไว้ครับ เชื่องเดิมๆครับอันนี้ สวยๆเก็บๆนะหัวน็อตไม่ถอดสักตัวละเล่นแค่3,000โลเด้อสู เล่นแค่3,000โล โอ้ว่ารถป้ายแดงคุณนะครับนี่สภาพนางฟ้า แต่ทำไมเฮ้ถูกกว่าป้ายแดงสัก200,000เนี่ย
ป้าโท
ผ่อน4,500เองจ้ะ นะปีแรก 4,500 ปีที่2ผ่อน 7,000 บาท ได้ล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะวิธีการจองครับ แอดไลน์อาทิตย์นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงได้ครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะ ฝากแชร์ด้วย วัยรุ่นเอาไหม3,000 โลแท้ๆ